ข่าวพม่าลักลอบเข้าไทย 8 คนเป็นโควิดหมดทุกคน มีคนปล่อยข่าวไม่จริงไม่มี ที่ศาลาอเนกประสงค์หมู่บ้านห้วยขม หมู่ที่ 1 นายสมกฤต เกตนาคิน นายอำเภอเมืองเชียงราย เป็นประธานแถลงข่าวแก่สื่อมวลชน โดยมีผู้เกี่ยวข้องทั้งทหาร กำนันตำบลแม่ยาว ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมือง สาธารณสุขตำบล ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 10 ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 บ้านห้วยขม ตำบลแม่ยาว ได้ร่วมกันให้ข้อมูลจากกรณีที่มีมือดีได้มีการโพสต์ข้อความและแชร์ไปในห้องกลุ่มไลน์ต่างๆ และห้องข่าวของผู้สื่อข่าวว่ามีพม่าลักลอบเข้ามา 8 คน ทุกคนติดเชื้อไวรัสโควิด-19 หมดทุกคน มาแอบอยู่บ้านญาติเดียวกันที่ถูกจับได้ไปกักตัวในค่าย กรณีดังกล่าวขอบอกว่าไม่จริง โดยยืนยันจากการเข้าตรวจสอบพื้นที่ การสแกนตัวบุคคลทั้งสองหมู่บ้าน ยืนยันว่าเป็นข้อความที่บิดเบือนจากข้อเท็จจริง โดยทางนายอำเภอได้สั่งการให้เรียกตัวมาสอบดำเนินคดี ส่วนพื้นที่ตั้งของชายแดนทุกพื้นที่มั่นใจกับการเฝ้าระวังบุคคลต่างด้าวลักลอบเข้ามาในพื้นที่ วลิศรา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน